สำหรับมือใหม่นะคะ ที่กำลังเริ่มทำ TikTok นะ แล้วกำลังหารายได้จาก TikTok นะคะ มาทางสายนายหน้านะคะ เล็กแนะนำนิดนึงนะ ว่าเวลาจะเลือกโค้ชครูอะค่ะ ใจเราต้องแข็งก่อนนะ ถ้าใจเราไม่แข็งอะฟังอะไรแล้วเดี๋ยวเราจะคล้อยตามแล้วเราจะลืมโฟกัสเป้าหมายไปเลยนะคะ เพราะโค้ชครูเนี่ยจะเยอะมาก พอเยอะมากๆเนี่ย เรารู้สึกว่าคนนู้นดีคนนี้ดี เราก็ติดตามทุกคน มันจะสเปะสปะไปเรื่อยนะคะ แล้วเราจะทำตามทุกทางที่เขาแนะนำนะ เลือกสักคนหนึ่งนะคะ พอเลือกเสร็จแล้วอะเราทำตามเขา แต่อย่าลืมโฟกัสเป้าหมายของตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าโค้ชแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีจิตวิทยาในการที่จะนำเราไปสู่ในทางที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเข้าเรื่อง MCN นะคะ ไม่ว่าจะสอนเรื่องอะไรก็ตามนะ เราต้องมีเป้าหมายให้ชัดเจนก่อน ถ้าเรามีเป้าหมายไม่ชัดเจนนะ เราไปคล้อยตามโค้ชต่างๆ ไม่ใช่ว่าโค้ชไม่ดีนะคะ โค้ชดี ความรู้ดีทุกคน แต่เราต้องเลือกให้ตรงจริตของเราด้วยนะคะ ถ้าเราเลือกจริตโค้ชไม่ตรงกับเราเนี่ย มันจะทำให้เราอะแย่ลง เพราะว่าเราอะต้องไปซึมซับความคิดของคนอื่นเข้ามาในตัวเราถูกไหมคะ ทีเนี้ยเราจะเกิดการคล้อยตาม พอคล้อยตามแล้วอะแล้วเราลืมเป้าหมายของเราไปปุ๊บเนี่ย เราจะหลุดโฟกัสทันที เพราะฉะนั้นเขียนเป้าหมายลงในกระดาษแล้วก็ดูมันทุกวันนะ แล้วทำตาม passion เป้าหมายที่เราตั้งไว้นะคะ เล็กแนะนำได้แค่นี้นะ ถ้าใครที่ยังไม่เข้าใจสิ่งที่เล็กพูดนะคะ ลองไปฟังเยอะๆ แล้วเดี๋ยวจะเข้าใจ แล้วก็กลับมาพิจารณาตัวเองด้วยนะคะ